梦魇飘荡，沉寂的雾霭，血腥残骸，游离绝望地带，命运剧情，生死荆棘，灵魂支离破碎，规则实现，我目击阴谋里的阻碍。追云海，月降临，冲烈焰，勇气维持和平秩序，统治在崩坏，化尘埃。丛林绚烂生机。
เกมนรกโลกเส้นตาย ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องเกมนรกโลกเส้นตายโดยสุยเชียนเฉิง ความเดิมตอนที่แล้ว
คุณมองดูพวกเขาทำลายของของบอสหน้าตาเฉย
ฉันอยากให้นายรับหน้าที่ต่อจากเขา ฉันจะให้พิกัดนาย ให้นายรับหน้าที่การล่าสัตว์ครั้งใหญ่
นายไม่ใช่หานปิน ไม่ใช่เขา นี่คือกับดัก
ตอนที่เก้า ฮะ ซูอ้าย Qiao Jingting หลินเยี่ยน หานปิน ลู่ฉวง หานปิน
อืม เฮ้ย
ฮะฮะ
โจอีเต่า
ระดับเก้า
<laughs> นายเป็นบอสของที่นี่เหรอ ฉันมีธุระกับคุณหาน ใครไม่เกี่ยวข้องออกไปดีกว่า
ฮะ โอ้ยโอ้ ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ฉันบอกแล้วนี่ มีฉันคอยคุ้มกัน รับประกันว่าเธอรอดออกไปแน่ ฮะ เจอครั้งนี้อันตรายจริงอยู่ โชคดีที่อยู่ๆพี่เบิ้มโผล่มา ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร ถือว่าครั้งนี้เอาตัวรอดไปได้ ต่อจากนี้เธอคิดจะเอายังไงต่อ ฮะ
ฉันไม่รู้ เราถูกเปิดโปงแล้ว ต่อจากนี้หานปินจะยิ่งระวังตัว ตอนนี้มีผู้แก่งกล้าระดับเก้าโผล่มาอีก สถานการณ์มั่วซั่วไปหมด ครั้งนี้ ฉ- ฉันไม่รู้จริงๆ
เจ้าหมอนี่คลั่งเกินไปแล้ว เขาอยู่ที่นี่ก็ฆ่าคนไม่ได้สักหน่อย จะอวดดีไปถึงไหนไม่รู้ ผมว่านะ กินเขาซะเลย ขอแค่ภูมิประเทศเหมาะสม ให้ผู้ระดับสองสามถืออาวุธไปถล่ม ผมไม่เชื่อหรอกว่าตัวเขาจะทำจากเหล็ก เธอ
เขาฆ่าคนไม่ได้ก็จริง แต่ความสามารถต่างกันถึงขั้นนี้ วิธีฆ่าคนทางอ้อมมีตั้งเยอะ
ต่อให้เขาสร้างเหตุฆ่าคนแล้วจะฆ่าได้กี่คน นั่นมันผู้เล่นระดับเก้าเลยนะ แต่ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่
ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆ ร่วมมือกันดีกว่าต้องสู้ตาย ถึงยังไง คุณก็ใกล้ไปจากซินเย่หูแล้ว ยอดฝีมือข้างนอกที่เลื่อนขั้นระดับเก้ามีค่ามากนะ
เธอ
อืม พูดได้ดี แต่เขาอวดดีเกินไปหน่อย คุณค่าที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ไร้ค่า ดังนั้นต้องให้เขารับใช้ฉัน
อืม
นายเองเหรอ
โอ้โอ้ใครเหรอ มีอะไรฮะ ฮะ ฮะ ไปเออนายเองเหรอเออ เออ
ทหารที่หายหัวไปในยามคับขันยังจะมาทำอะไรอีก
นั่นสิ ทำไมเมื่อวานนายไม่มาร่วมรบล่ะ
สถานการณ์เปลี่ยนแปลง ฉันเปลี่ยนแผนกระทันหัน
ในเมื่อนายเปลี่ยนแผนเอง มิตรภาพระหว่างเราก็ไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้ที่นี่ไม่ต้อนรับนาย
ฮะ เออเออ
ดูข้อมูลที่ฉันเอามาให้จบก่อน ค่อยตัดสินใจว่าเราจะร่วมมือกันต่อไหม
นายอยู่ตลอด ตอนนี้เปิดให้ดูทำไม
ดูต่อไป จุดสำคัญอยู่ช่วงหลัง
ฮะอืม
หืม <laughs> หืม จะตึงเครียดขนาดนี้กันทำไม ฉันเคยบอกแล้ว แค่มีธุระจะคุยกับคุณหาน
ดีใจที่ได้เจอคุณโจ มีอะไรที่หานคนนี้ช่วยได้ ก็บอกมาได้เลย พวกเรา จะทำตามที่บอก
สะใจจริงๆ <laughs> งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ เฮ้ย อืม <laughs> อืม <laughs>
เชิญคุณโจพูดมา
คำขอของฉันง่ายมาก สินเย่หูของพวกนาย เออ มี monster ตัวหนึ่งซ่อนอยู่
ฮะ
มีเพียงต้องได้หินยันบนตัวมัน ฉันถึงจะไปจากที่นี่ได้ แต่ให้ระดับอย่างฉันไปสู้ โอกาสเก็บได้ต่ำเกินไป ต่อให้พวกนายช่วย เอาหินยันมาให้ฉัน แน่นอนสำหรับค่าตอบแทน ฉันจะจดจำน้ำใจครั้งนี้
คุณโจเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเก้า กลับมายังหมู่บ้านมือใหม่คงจะมีเรื่องที่พูดยาก หินยันของ monster ลับต้องเกี่ยวข้องการตัดสินชี้ขาดภารกิจของระบบ ตามหลักแล้วเราไม่ควรปฏิเสธ
อืม
เพียงแต่ monster ลับนี้เล่าขานกันในหมู่บ้านมือใหม่ และเคยมีคนไปลองหา แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสที่ชัดเจน
<laughs> เรื่องนี้คุณหาไม่ต้องห่วง ในเมื่อฉันยื่นคำขอ ย่อมรู้ว่าต้องไปหามันที่ไหน เฮ้อ monster ลับนั่นอยู่ที่เขตบึงเจ้าเจ๋อของซินเย่หูไงล่ะ ส่วนพิกัดที่แน่นอน เออ
ฉันเชื่อไปเออ เหตุการณ์เมื่อวานถึงเขาออกมาก็เป็นแค่อีกคนที่ถูกฝังพร้อมกัน
เราล้มเหลวไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฟ้าส่งโอกาสมาใหม่ จะผิดพลาดอีกไม่ได้
ดังนั้นยิ่งห่วงหน้าพะวงหลังไม่ได้ อีกอย่างก็ส่งพิกัดนี้มา โอกาสนี้ฟ้าไม่ได้ส่งมา ถือว่าไปเออมีคุณงามความดีนะ
ปัญหาคือพิกัดนี้
ฮะ
นายก็เห็นคลิปแล้ว โจอีเตาแค่เอาพิกัดให้หานปิน ไปเอ๋อรู้ได้ยังไง
เอออืมอืม
แต่ที่นายพูดก็ไม่ผิดนะ ตอนนี้ไม่ควรห่วงหน้าพะวงหลัง เรื่องไปเอ๋อเชื่อได้ไหมปล่อยไปก่อน เขตบึงเจ้าเจอ เราต้องไปให้ได้ ฉันแค่ยังตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะลงมือเมื่อไหร่ดี
ยังต้องคิดอีกเหรอ ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ตอนเขาตี monster ก็ถือโอกาสลงมือ
อย่าลืมสิ ตอนนี้มียอดฝีมือระดับเก้าโผล่มานะ ถ้าเราลงมือตามแผนเดิม ทำลายแผนล่าสัตว์ของพวกเขา ก็เท่ากับทำให้โจอีเตาขุ่นเคือง แล้วไหนจะ ตอนให้เราทำเขาขุ่นเคือง เรื่องนี้สำคัญกับเขามาก ตอนล่าสัตว์เขาคงไม่ทิ้งระยะห่างเยอะแน่ ฉันไม่มั่นใจว่าจะปิดบังได้ไหม แต่ถ้าเขารู้ก่อนหน้า แล้วขัดขวางกลางคัน ก็ไม่เหลือโอกาสเลย
จากที่เธอพูดมาเราก็ทำได้แค่แบบนี้แล้วสิ
เมื่อกี้ฉันคิดปัญหานี้อยู่ เรามีโอกาสลงมือสองครั้ง
สองครั้งตอนไหน
อย่าลืมสิ หานปินเองก็พะวงกับไอเทมแล้ว จากความเข้าใจในตัวเขา เขาไม่มีทางขายชีวิตให้โจอีเตาด้วยใจจริง เมื่อได้หินยันมาแล้ว เขาจะฮุบไว้เอง ดังนั้นโอกาสแรกที่จะลงมือ ก็คือหลังจากเขาฆ่า monster ลับสำเร็จแล้ว
เธอพูดแบบนี้แสดงว่าเราก็แทบไม่ต้องลงมือเลย ถึงตอนนั้นโจอีเตาก็ไม่เอาเขาไว้
หานปินเป็นคนเจ้าเล่ห์ ก่อนดำเนินการ เขาต้องจัดการทุกอย่างพร้อมแล้ว เขาอยู่ระดับหกแล้ว ถ้าได้หินยันมาก็จะ teleport ออกจากหมู่บ้านมือใหม่ทันที เกมนรกโลกเส้นตายใหญ่มาก ถึงเวลานั้นอย่าว่าแต่พวกเรา โจอีเตาก็ทำอะไรเขาไม่ได้
แล้วโอกาสที่สองล่ะ
โอกาสที่สอง ก่อนถึงจุดนี้ ถ้าเราชิงหินยันมาได้ก่อนหานปิน ไม่แน่อาจโน้มน้าวโจอีเตาให้ช่วยเราต่อกรกับหานปิน
เอาข้อมูลไปให้แล้ว หวังว่าคุณจะทำตามสัญญา ไอ้หนุ่มต้องเชื่อในความน่าเชื่อถือของยอดฝีมือระดับเก้าเหมือนเชื่อใจเพื่อนสองคนของนาย พวกเขากับผมแค่ร่วมมือกัน ถ้าคุณไม่เชื่อใจพวกเขา แล้วจะเห็นด้วยกับแผนผมทำไม เฮ้อ ฉันไม่รู้จักพวกเขาเป็นธรรมดาที่จะไม่มีความเชื่อใจที่ฉันเห็นด้วย ก็เพราะนาย เราสองคนก็ไม่ถือว่ารู้จักกันนะ แต่ฉันรู้จักตระกูลไปฮะ อืมทางนี้ฉันจัดการพร้อมแล้วมาด้วยกันเถอะ
หาตั้งนานแล้ว นี่เราต้องหาอะไรกันแน่
แหมใครจะรู้เล่า บอกแค่ให้หาของแปลกแถวพิกัดนี้ เฮ้ยฉันว่านะ มีแต่พวกเราที่แปลกสุดนะ
ถ้าทางจะหามาถึงขอบแผนที่แล้วบอกทางนั้นยังกับกำแพงเข้าไปไม่ได้เลย ดูท่าวันนี้จะทำงานเสียเปล่า
ไม่ทำงานนี้ก็ต้องทำงานอื่นไม่เป็นไรเหรอถึงยังไงไอ้ตัวระดับเก้าที่มาใหม่ก็ไม่มาเจอเราที่ขอบหรอกเราพักที่นี่กันน่ะ พอค้นหาพื้นที่ที่นี่เสร็จแล้ววันนี้ก็น่าจะจบงานแล้วอ่ะ
เอ๊ะ รุ่นพี่มาได้ไงอ่ะ
เอ๊ะ ฮะเฮ้ย
อันตรายมากเกือบถูกจับได้แล้ว
ไม่ต้องห่วง ทุกคนรู้ว่าขอบของแผนที่นี้ทะลุหมอกไม่ได้ ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมีคนอยู่นะ มีเสียงเคลื่อนไหวเหมือนมีคนกำลังมา
มาทางนี้เร็วฟังให้ดี อีกเดี๋ยวแบ่งทีมละสองผู้นายสองคนไปทางนั้น นายสองคนไปกับฉัน
ฮะ
คนที่เหลือ ไปค้นทางทิศตะวันออก
ไปเออ
ที่เหลือไปที่เหนือ
ทำไมเขาไปอยู่กับพวกหานปินล่ะ
ปกติรีบแจ้ง
ฉันบอกแล้วว่าเขาเชื่อไม่ได้
ออกเดินทาง
ไปไปไปกันไป
แย่แล้วพวกเขามาทางนี้แล้ว
ฮะฮะ ฮะ โอ้ โห โอ้ ฮะ ฮะฮะ เกิดอะไรขึ้น
ผู้เล่น Qiao Jingting
ฮะเฮ้ย
ขอต้อนรับสู่บึงเจ้าเจ๋อไร้ขอบเขต
ฮะตัวละครใหม่
คุณมาอยู่ตรงหน้าผมได้ ก็จะมีสิทธิ์เปิดร่องรอยที่จมหายไปได้ ที่นั่นคุณจะ
เฮ้ย
หืม
เอ้าโอ้ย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 
เจอเซอร์ไพรส์อันยิ่งใหญ่ที่สุดของซินเย่หู
เออเออเป็น monster ที่จะเก็บหินยันได้ใช่ไหม
ใช่
สุดยอดที่แท้ฉันก็เป็นพระเอก
ตามฉันมา
ฮะ ฉันมีคำถามหนึ่ง ฝันประหลาดนี้ฉันไม่ได้เข้ามาเป็นครั้งแรก ตลอดมานี้นายเป็นคนทำใช่ไหม นายเป็นใครกันแน่
ในเกมนรกโลกเส้นตายไม่มีความฝัน เรียกได้ว่าเกมนรกเส้นตายก็คือความฝัน ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเข้ามาได้ยังไง
ฮะ อ๋อ ข้างหลังนี้คือความลับในซินเย่หูเหรอ
ใช่แล้ว
ฮะ ฮะ
ทั้งหมดในนี้เป็นสิ่งที่ระบบสร้างขึ้นรวมถึงผมและคุณ เราถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลบางอย่าง จากนั้นก็ถูกทอดทิ้งด้วยเหตุผลบางอย่าง ขับเคลื่อนตามเจตจำนงของระบบซ้ำไปซ้ำมา ส่วนตัวผมเป็นใครนั้น ไม่เคยสำคัญเลย
ฉันไม่ใช่สิ่งที่ระบบสร้างขึ้นนะฉันมีชีวิตจริงนอกเกมนรกโลกเส้นตาย
นอกเกมนรกโลกเส้นตาย สำหรับผมแล้ว มันไม่มีอยู่จริง ผมไม่เข้าใจคำพูดของคุณ
ฮะ
อีกอย่าง คุณแยกแยะความจริงกับภาพมายาได้ยังไง
ฉันเออเออ เออ
อิงตามกฎแล้ว คุณได้รับสิทธิ์เปิดร่องรอยที่จมหายไป ไม่ว่าคุณจะเข้ามาได้ยังไง ตอนนี้แค่ทำพิธีเปิดใช้งานให้สำเร็จ เมื่อกลับสู่มิติปกติแล้ว ก็จะสืบหาโซนต่อจากนี้ได้
ฮะ ข้างหลังนั้นคืออะไร
ผมไม่รู้ วันนี้คุณถามสิ่งที่ผมตอบไม่ได้เยอะเกินไป
ฮะเฮ้ ฮะ ทำไมเธอเพิ่งมาช้าเกินไปแล้ว
เพิ่งมาอะไรล่ะ ฉันเห็นนายติดอยู่ในหมอกแล้วก็ไม่นานหมอกก็เริ่มสลายไปฉันก็รีบตามเข้ามานี่ไง เอ๊ะ นั่นอะไรเนี่ย
扫码关注深渊游戏动画官方抖音微博，独家信息、官方福利一手掌握。深渊游戏原著正在火热追读中，扫描二维码下载 iQIYI 小说 A P P，一起进入游戏世界，会员免费读。
ตัวอย่างตอนต่อไป
ไม่ต้องสนฉันไปหาไอเทมลับฉันจะหาทางเอง เราจะแพ้หานปินไม่ได้รีบไป
ยิงได้
iQIYI。